ครับ ปัจจุบันนะครับ พี่น้องประชาชนมีการเข้าถึง สื่อสังคมออนไลน์ กันเป็นจำนวนมากนะครับ ทีนี้เนี่ย อาจจะมีการเห็นต่างนะครับ ทั้งในเรื่องการเมืองหรือในเรื่องอื่นนะครับ จากนั้นเนี่ย อาจจะมีการ ให้ร้ายผู้อื่นนะครับ ผ่านโลกไซเบอร์นะครับอาจจะมีการชักชวนให้ไปร่วมคอมเมนต์นะครับ หรือร่วมแชร์ในสิ่งที่ทำให้ผู้อื่นเนี่ยเขาได้รับความเสียหายในลักษณะที่เราเรียกว่าทัวร์ลงนะครับ แล้วเราไปร่วมขบวนทัวร์กับเขานะครับทำให้ผู้อื่นเนี่ย ถูกดูหมิ่นเกลียดชังได้รับความเสียหายนะครับ อาจจะเรียกได้ว่าไปบูลลี่ผู้อื่นนะครับ หรือภาษาไทยที่เป็นทางการก็คือการละรานทางไซเบอร์นะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ย เรื่องเหล่านี้เนี่ยมีกฎหมายนะครับบัญญัติไว้อย่างชัดเจนว่าเป็นความผิดอย่างแรกนะครับ การใส่ความผู้อื่นให้ ผู้อื่นเนี่ยถูกดูหมิ่นเกลียดชังนะครับ ได้รับความอับอายเนี่ย เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 328 นะครับ เป็นการหมิ่นประมาทโดยการโฆษณานะครับ มีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปี ปรับไม่เกิน 200,000 บาทนะครับ หรือหากเป็นการ ตัดต่อภาพผู้อื่นนะครับ ให้ได้รับความอับอายเช่นกันนะครับ แล้วมีการนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ อันนี้เป็นความผิด ตามพรบคอมพิวเตอร์มาตรา 16 นะครับ มีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี ปรับไม่เกิน 200,000 บาทนะครับ นอกจากนี้เนี่ย การข่มขู่ให้ผู้อื่น ตกใจกลัวนะครับ หรือเป็นการดูหมิ่นโดยการโฆษณาผ่านโลกออนไลน์นะครับ กฎหมายบัญญัติเป็นความผิดทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะฝากนะครับพี่น้องประชาชนนะครับ ก่อนที่จะโพสต์ ก่อนที่จะแสดงความคิดเห็น ก่อนที่จะส่งต่อข้อมูลหรือเรียกว่าแชร์เนี่ยนะครับ ขอให้มีสตินะครับ ใช้ความระมัดระวังใช้วิจารณญาณนะครับ หากการกระทำดังกล่าวเนี่ย ทำให้ผู้อื่นได้รับความเสียหายนะครับ เราก็สุ่มเสี่ยงที่อาจจะถูกดำเนินคดีได้นะครับ เหมือนที่มีคำกล่าวว่า วันนี้สะใจ วันต่อไปชดใช้กรรมนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ แล้วก็หากพี่น้องประชาชนที่ถูก บูลลี่นะครับ ถูก นำเข้าข้อมูลที่ทำให้เกิดความเสียหายนะครับ ถูกดูหมิ่นเกลียดชัง นะครับ สามารถ แจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษได้กับพนักงานสอบสวนที่สถานีตำรวจทั่วประเทศ ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ หลักฐานที่ท่านจะต้องนำไปก็คือ 1. บัญชีสื่อสังคมออนไลน์ที่ให้ร้ายท่านนะครับ ที่ทำให้ท่านเกิดความเสียหายนะครับ 2 ก็คือข้อความนะครับคอนเทนต์นะครับที่เขาโพสต์เขาคอมเมนต์ เขาแชร์ และทำให้เราเสียหายนะครับ ก็สามารถนำพยานหลักฐานนะครับดังกล่าวเนี่ยไปพบพนักงานสอบสวนได้ครับ ขอบคุณมากครับ